Smooth Plus 975. Smooth Plus 975.
ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าสู่วิทยุ Smooth Plus 975 สุราษฎร์ธานีค่ะ on air 2 ช่องทางนะคะ ตอนนี้ทาง FM 97.50 MHz แล้วก็ทาง Facebook Live Page Smooth Plus 975 ด้วยนะคะ ในสถานการณ์วิกฤต Covid-19 และมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตน ผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ Covid-19 จากประกันสังคมมีอะไรบ้างนั้นนะคะ วันนี้ Smooth Plus 975 มีนัดคุยกับนางมารศรีใจรังษีประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ในสายกับขาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางสมุทรรัฐ975 นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ ในตอนนี้กับมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานจากสถานการณ์ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของ Covid-19 ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ สำหรับมาตรการช่วยเหลือนายจ้างผู้ประกันตน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด -19 นะคะ
ค่ะ
จากการผลักดันมาตรการของท่านผู้บริหารนะคะ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็คือท่านหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสภณกุลนะคะ
ค่ะ
เป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และก็ท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ท่านทศพลกฤษวงศ์วิมาน และก็คณะผู้บริหารค่ะ ก็ได้ผลักดันหลายๆมาตรการจนรัฐบาลได้มีมติครม.รวม2ครั้งค่ะ
ค่ะ
ก็ครั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม และก็วันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา สรุปมาตรการขณะนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วค่ะในเรื่องที่1นะคะ ก็คือในการลดอัตราเงินสมทบ อันนี้จะเกี่ยวกับนายจ้างกับผู้ประกันตนโดยตรง
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องอัตราเงินสมทบซึ่งเดิมเนี่ยเราจะเก็บกันอยู่ที่ฝ่ายละ5นะคะ จากฐานเพดานค่าจ้างสูงสุดที่ 15,000 บาท จะลดให้นายจ้างเหลือร้อยละ4ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกันตนในระบบก็คือมาตรา 33 จะเหลือร้อยละ1ค่ะ
อืมค่ะ
ค่าของผู้ประกันตนมาตรา 39 เหลือเดือนละ 86 บาท ซึ่งมาตรา 39 เดิม ต้องจ่ายเดือนละ 432 บาทค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตรงการลดอัตราเงินสมทบนี้เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ ก็คือ
ค่ะ
เดือนมีนาคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ
ค่ะ
จะลดไป 3 เดือน ซึ่งตอนนี้ ทั้งลดอัตราเงินสมทบ และก็ขยายระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบ ซึ่งเป็นเรื่องที่2 ตอนนี้กฎกระทรวงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเข้าไปเรื่องที่2เลย
ค่ะ
นอกจากการลดอัตราเงินสมทบตามที่นำเรียนเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ ก็ยังมีการขยายการนำส่งเงิน นะคะ ซึ่งของเดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่าการนำส่งเงินสมทบของนายจ้างเนี่ย ทุกเดือนเมื่อมีการจ่ายค่าจ้างนายจ้างต้องหักเงินสมทบจากลูกจ้างทุกคนนะคะ 5% แล้วก็ นายจ้างสมทบอีก 5% นำส่งภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป
ค่ะ
นะคะ ก็คือ ในการขยายระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบนี้ขยายไป 3 เดือนเช่นเดียวกันค่ะ ของงวดเดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม 2563 โดยเดือนมีนาคมนะคะ
ค่ะ
ขยายไปอีก 3 เดือนจ่ายได้ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดือนเมษายน จ่ายได้ภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 พฤษภาคมก็นำส่งนะคะ นำส่งภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 สามารถช้ายืดไปได้อีก 3 เดือนโดยไม่มีเงินเพิ่มนะคะ ปกติเนี่ยถ้าจ่ายช้าเนี่ยต้องมี
ค่ะ
เงินเพิ่ม 2% นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องที่2ค่ะ ซึ่งทั้ง2เรื่องนี้กฎกระทรวงได้ออกมาเรียบร้อยแล้วตามนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวของมาตรการช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ใช้แรงงานนะคะทีนี้ในส่วนของผู้ประกันตนค่ะตอนนี้ขอรับสิทธิ์กรณีว่างงานจากภาวะวิกฤต Covid-19 ได้อย่างไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆ ก็คง เข้าสู่การช่วยเหลือ ซึ่งยังไม่เรียบร้อยเหลืออีก2ข้อนะคะ
ค่ะ
เหมือนคำถามเบื้องต้นเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องลดอัตราเงินสมทบ แล้วก็อันที่2ที่จะช่วยเหลือท่านก็คือขยายระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบ
ค่ะ
อันที่3จะเป็นเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยค่ะ
ค่ะ
นี่สำคัญมากๆเพราะว่า เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยเงื่อนไขเนี่ยตอนนี้ สำนักงานประกันสังคมกำหนดจ่ายให้กับ นายจ้างที่รัฐสั่งปิดนะคะ รัฐสั่งปิดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ได้ประกาศแต่ละช่วงเวลาว่าได้สั่งปิดกิจการประเภทไหนบ้าง ลูกจ้างที่อยู่ในกิจการกลุ่มนั้นก็จะได้รับผลกระทบนะคะ ยกตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะมีปิดกิจการโรงแรมล่าสุด
ค่ะ
หลังสุดนะคะ
ค่ะ
กิจการโรงแรมทั้งจังหวัดอันนี้ปิดณวันที่ 8 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็จะมีการปิดห้างสรรพสินค้า ทีนี้เวลาปิดห้างสรรพสินค้าตัวกิจการเล็กๆย่อยๆที่อยู่ในห้างอะค่ะ ที่ค้าขายขายของอยู่ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องที่3ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันที่1ก็คือการรัฐสั่งปิดที่ย่อยลงไปอันที่2 กรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยเราจะดูแลไปถึงผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้อาจจะโดนกักตัวช่วงระยะเวลา 14 วันเนื่องจากไปสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้มาเบิก ในเรื่องของการว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนเราจะลงไปรายละเอียดว่าวิธีการยื่นเรื่องในภาวะวิกฤตแบบนี้จะทำยังไงเพื่อให้ปลอดภัยทั้ง นายจ้างทั้งผู้ประกันตนทั้งเจ้าหน้าที่นะคะก็ขออนุญาต
ค่ะ
นำเรียนในเรื่องที่ 4 อีกเรื่องหนึ่งในสิ่งที่ประกันสังคมดูแลช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ทางประกันสังคมได้มีการเพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีว่างงาน กับเรื่องลาออกนะคะได้มีการเพิ่มซึ่งในเรื่องลาออกของเดิมประกันสังคมจ่ายอยู่ที่ 30% ของค่าจ้างเพิ่มเป็น 45%
ค่ะ
นะคะไม่เกิน 90 วันสำหรับเรื่องเลิกจ้าง
ค่ะ
ได้มีการเพิ่มสิทธิ์จากเดิมจ่าย 50% เป็น 70% ของค่าจ้างไม่เกิน
ค่ะ
200 วันค่ะหมายถึงว่าถ้าลูกจ้างลาออกช่วงระหว่างวันที่ 1 มีนาคม 2563 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ให้มาใช้อัตรา 45% กับเลิกจ้างลาออก 45% กับเลิกจ้าง 70% นี้ นะคะซึ่งตอนนี้รอกฎกระทรวง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ มีคำถามนิดนึงนะคะตัวตน
ก็อันนี้จะเป็น 4เรื่องที่
ค่ะ
ดูแลช่วยเหลือนะคะกับคำถามที่
ค่ะ
ท่านถามเมื่อกี้ว่าในการยื่นเบิกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่สอบถามว่าในการที่ผู้ประกันตน จะยื่นเบิกได้ยังไงเพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยก็เน้นย้ำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่
ค่ะ
นะคะว่าขอให้ท่านไปใช้วิธีการเดียวก็คือผ่านเว็บไซต์ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
www.sso.go.th ค่ะ
ค่ะ
อันนี้กรณีที่ ว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยที่ผู้ประกันตนจะไปใช้สิทธิ์ให้ท่านไปเข้าเว็บไซต์นี้
ค่ะ
สำนักงานประกันสังคมได้นำแบบฟอร์มนะคะก็คือแบบฟอร์มที่ปกติท่านต้องกรอกโดยมากรอกที่สำนักงานเราเอาระบบ electronic form ก็คือเอาแบบฟอร์มขึ้นไปไว้บนเว็บไซต์สามารถไปกรอกแบบฟอร์มขอใช้สิทธิ์ขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน 2-01/7 บนเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้ที่ย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย นายจ้างต้องไปยื่นเว็บไซต์นี้เช่นเดียวกันเพื่อไปรับรองให้กับลูกจ้างด้วยค่ะสองส่วนต้องประกบกัน
ค่ะ
ด้วยเหตุสุดวิสัยแต่ว่าในเรื่องนี้ประชาสัมพันธ์ไประยะหนึ่งแล้วท่านแต่ว่าอาจจะยัง มีบางท่านที่ยังไม่ทราบถ้าฟังรายการนี้วันนี้ก็ขอ
ค่ะ
เน้นย้ำตรงนี้นะคะว่าท่านเพื่อความปลอดภัยของทั้งเจ้าหน้าที่และก็ทั้งท่านด้วย
ค่ะ
ก็ขอแนะนำให้ใช้ผ่านเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะ
ผ่านเว็บไซต์ ว่างงานสุดวิสัยก็เน้นย้ำว่าสองเรื่อง ท่านดูก่อนว่าของท่านเป็นกิจการที่รัฐสั่งปิดหรือไม่
ค่ะ
สั่งปิดแล้วถ้าห้างเนี่ยเราก็ครอบคลุมทั้งกิจการทุกอย่างที่อยู่ในห้างหมดเลย นะคะ
ค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์ของจังหวัดภูเก็ตที่สั่งปิดก็ไม่เหมือนกันระยะเวลาก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ในส่วนของการสั่งปิดบางครั้งเนี่ยค่ะของท่านผู้ว่าเนี่ยมีการสั่งปิดรอบที่1วันที่นี้ถึงวันที่นี้แล้วก็อาจจะมีการขยายคำสั่งเพิ่มเข้ามานะคะ
ค่ะ
ถ้ามีการขยายคำสั่งเพิ่มเข้ามาเนี่ยในการเข้าไปรับรองให้กับลูกจ้างในล็อตแรกแล้วท่านก็สามารถเข้าไปรับรองต่อถ้ามันมีคำสั่งของท่านผู้ว่าเพิ่มนะคะเพื่อให้ได้รับเงินไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆอีกนะคะก็รอโอนเงินจากสำนักงานได้เลยซึ่งตอนนี้ ยอดทั้งหลายที่ทั้งหมดที่ยื่นมาที่สำนักงานนะคะส่วนที่เรียบร้อยแล้วทั้งลูกจ้างยื่นกับมีเอกสารของนายจ้างประกบคู่เรียบร้อยแล้วก็รอเมื่อกฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ทางนี้ก็สามารถโอนเงินให้กับ ลูกจ้างกลุ่มนี้ได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ฝากท่านว่ามันจะมีกลุ่มที่เอกสารยังไม่ครบค่ะก็พยายามติดตามอยู่เจ้าหน้าที่ก็ใช้โทรบ้างใช้อะไรบ้างก็คือบางทีลูกจ้างมายื่นฝั่งเดียวแต่ว่านายจ้างยังไม่ได้มากรอกเมื่อกี้ที่นำเรียนว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยนายจ้างต้องมารับรองทุกคนค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้คือต้องคู่กันทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง
คู่กันใช่ค่ะใช้คำว่าประกบคู่
ค่ะ
นี้พอท่านไปยื่นผ่านเว็บไซต์ทั้งสองส่วนเนี่ยประกบคู่ตอนนี้ทางผู้บริหารก็พยายามอำนวยความสะดวกก็จะเป็นคนส่งข้อมูลเพราะว่าเวลาส่งข้อมูลไปเนี่ยมันจะไปอยู่ในถังรวมกลางนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะแจ้งมาในแต่ละวันว่าของจังหวัด ไหนบ้างทางนี้ก็ดำเนินการวินิจฉัยได้เลยในส่วนของจังหวัดค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามเร่งตลอดเพื่อ เมื่อกฎกระทรวงออกแล้วเนี่ยในส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนจะได้รับการเยียวยาได้รวดเร็วนะคะ
ค่ะมีคำถามจากทางบ้านมาค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเมื่อกี้ที่ท่านประกันสังคมจังหวัดได้บอกมานะคะกรณีลาออกทางรัฐบาลบอกว่าได้ 45% ตอนนี้ ดำเนินการคือได้แล้วใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
45% ได้แล้วท่านก็คือกำหนดอยู่ที่กลุ่มลูกจ้างที่ลาออกณวันที่1มีนา
ค่ะ ค่ะ
ไปอย่างที่นำเรียนว่าเราใช้ตรงนี้ไป2ปีอะค่ะ
ค่ะ
ช่วงระหว่าง2ปีตั้งแต่วันที่1มีนายาวไปถึง28กุมภาพันธ์2565ใช้เรท 45% เลยถ้าลูกจ้างลาออก
ค่ะ
หรือถ้าเลิกจ้างก็ใช้เรท 70% ของค่าจ้างก็คือเพดานสูงสุดที่ 15,000 บาท
ค่ะ
ถ้าลูกจ้างที่กลุ่มที่ลาออก 1 มีนาไปก็มาใช้เรท 45% ได้เลยค่ะ แต่ว่านำเรียนว่ากฎกระทรวงยังไม่ออกนะคะ รอนิด
รอนิดนึง
เรื่องก็มารออยู่ที่สำนักงานแล้วค่ะ แต่ใช้เรท
ค่ะ
45 ได้เลย
ค่ะนิดนึงนะคะคำถามทางบ้านหลายคำถามนิดนึงนะคะท่านประกันสังคมคะ
ค่ะ
มาตรการ39และ40ค่ะมีถามมาว่าประกันสังคมมีความช่วยเหลือมีมาตรการช่วยเหลือยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะค่ะ ของประกันสังคมเนี่ยเราดูแลอยู่3มาตรานะคะ
ค่ะ
มาตรา 33 ก็เมื่อกี้ก็นำเรียนไปค่อนข้างชัด
ค่ะ
ได้รับอะไรบ้างนะนอกจากลดเงินสมทบแล้ว
ค่ะ
ได้รับกรณีเหตุสุดวิสัยกรณีว่างงาน มาตรา 39 เนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องลดอัตราเงินสมทบไป3เดือนด้วยนะท่านเมื่อกี้ตอนที่นำเรียนก็คือจาก 432 เดือนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
432 ก็ลดมาเหลือเดือนละ 86 บาทไป3 เดือนมีนาเมษาพฤษภาเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขยายการนำส่งให้ด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงแล้วก็เราก็จะมีมาตรา 40 ที่เป็นกลุ่มแรงงานอิสระนะคะอยู่อีกเยอะเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มของมาตรา 39 มาตรา 40 นี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงแรกของ รัฐบาลนะคะ ว่ากลุ่มมาตรา 39 มาตรา 40 เนี่ยสามารถไปลงทะเบียนเว็บไซต์ ที่รอรับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังเศรษฐกิจการคลังเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
.com อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยโดยแจ้งไปทุกช่องทางว่ากลุ่มมาตรา 39 มาตรา 40 แต่ต้องใช้คำว่าที่ได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่าการจ่ายเงินเยียวยาของรัฐบาลต้องเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปทางกลุ่มมาตรา 3940 ไปให้ทราบทุกช่องทางว่าท่านต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แต่การพิจารณาว่าท่านจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่หน่วยงานที่เจ้าของเรื่องก็คือกระทรวงการคลังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็มีวิธีคัดกรองอยู่ว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่นะคะ
ค่ะทีนี้
ก็นำเรียนประมาณนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้อีกคำถามหนึ่งยอดฮิตมากเลยค่ะท่านประกันสังคมคะความเป็นไปได้ของการขอคืนเงินชราภาพก่อนอายุ55ปีอันนี้มัน มีความเป็นไปได้ไหมคะ
นำเรียนท่านฟังอย่างนี้นะคะคงไม่ได้ตอบคำถามท่านโดยตรงแบบนั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
นำเรียนให้ท่านฟังว่าในการมีกองทุนประกันสังคมของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เป้าหมายหลักเลยที่มีกองทุนนี้ก็คือ ต้องการให้ผู้ประกันตนทุกคนนะคะได้มีเงินออม ไว้ใช้ยาม เกษียณนะคะยามบั้นปลาย
ค่ะ
เพื่อเราก็คือเป็นกองทุนหนึ่งที่จะได้ดูแลท่านไปจนท่านตลอดชีวิตค่ะ เพราะว่าเงื่อนไขของการรับเงินชราภาพเนี่ยสำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้ที่ เงื่อนไขว่าจะต้องอายุครบ55 ปีท่านจะต้องออกจากงานนะคะ
ค่ะ
ถ้าส่งเงินสมทบ 180 งวดขึ้นไป จะได้รับเป็นบำนาญจนตลอดชีวิต ซึ่ง ช่วงนี้หรือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปส่วนใหญ่โดยส่วนมากจะ มีสิทธิ์รับเป็นบำนาญชราภาพค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบำเหน็จเนี่ยจะน้อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบำนาญ ซึ่งบำนาญชราภาพนะคะ ยกตัวอย่างซึ่งท่านผู้ฟังคงเป็นที่สนใจอย่างที่ดีเจเจ้าขาบอกนะคะเป็นคำถามยอดฮิตแล้วก็ลงมา
ค่ะ ค่ะ
ทางเฟซทางไลน์เยอะมากๆอธิบายให้ท่านฟังอย่างนี้ว่ายกตัวอย่างที่ในการเก็บเงินสมทบ
ค่ะ
5% ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปที่อัตราเดิมก็คืออัตราหลัก 5% ช่วงนี้เราขยายแค่
ค่ะ
3 เดือน ใน 5% นี้ผู้ประกันตนจะจ่ายเงินสมทบสูงสุดอยู่ที่เดือนละ 750 บาท
ค่ะ
เพราะว่าฐานเพดานอยู่ที่ 15,000 บาท ใน 750 บาทนี้กำหนดอยู่ที่เงินออมชราภาพฝ่ายละ 3 ก็คือลูกจ้างเนี่ยต้องจ่าย 3% จาก 5% นั้นใน 750 บาทนะคะ
ค่ะ
ก็นายจ้างสมทบให้อีก 3 ฝ่ายละ 3 ก็เป็น 6 ในทุกเดือนเนี่ยผู้ประกันตนต้องหักมา 450 เพื่อมาออมจ่ายชราภาพ
ค่ะ
จ่ายชราภาพแล้วก็ได้จากนายจ้างมาอีก 450 บาท ก็คือทุกเดือนที่จ่าย 750 บาทเนี่ยผู้ประกันตน จะได้เงินเข้ามาในเลข 13 หลักนะคะ ออมเข้ามาในเลขบัตรประชาชนเดือนละ 900 บาทท่าน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ 900 บาทนี้ยกตัวอย่างว่า เมื่อท่านส่งไป 15 ปี ท่านจะได้รับเงินเป็นบำนาญรายเดือน ซึ่งถ้า 15 ปีพอดีเนี่ยในเบื้องต้นเอา 15,000 ตั้ง 20% ก็จะได้เดือนละ 3,000 บาทไปตลอดชีวิตยกตัวอย่างที่อายุ
ค่ะ
55 ปี
ค่ะ
ในเงินถ้าส่ง 15 ปีพอดีและเพดานของท่านเนี่ย 15,000 บาท ใน 3% ที่ท่านส่งเนี่ยเป็นเงินท่านเองเมื่อท่านรับบำนาญแค่ 81,000 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
11,000 ค่ะ แล้วก็ของนายจ้างอีก 81,000 เป็น 162,000
ค่ะ
นะคะสมมุติยกตัวอย่างว่าท่านเนี่ยพอ 55 ปีพอดีเลย 15 ปีเป๊ะท่านออกจากงานเลย อายุก็ครบ 55 ท่านจะได้รับเงินไปเดือนละ 3,000 3,055 ท่านไปอายุ 80 อายุ 90 อายุ 70 เราก็จ่ายไปตลอด
ค่ะ
แต่ท่านจะใช้เงินของตัวเองไปแค่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ค่ะ ในแสนกว่าบาทนั้นก็หมดแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ยกตัวอย่างที่ 81,000 ใช่ไหมคะ 81,000 สองส่วนเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
รวมแล้วก็ 162,000 พอเข้าปีที่ 5 ปุ๊บ จะไม่ใช่เงินของท่านแล้วเป็นเงินของกองทุน
ค่ะ
ก็คือจะให้ท่านเห็นในภาพรวมเนี่ย ถ้าท่านฟังอยู่ว่า เราเนี่ยมีกองทุนชราภาพเพื่อดูแลท่านในยามบั้นปลายจริงๆนะคะท่านลองคิดดูว่าท่านเอามาใช้ก่อนแต่อันนี้ก็ไม่ใช่คำตอบนะคะว่าเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางผู้บริหารก็คงจะมีวิธีการดูตรงนี้แล้วก็ใช้หลักคณิตศาสตร์ประกันภัยอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้กองทุนอยู่ได้อยู่รอดอยู่ยั่งยืนแล้วก็ได้เป็นที่พึ่งของทุกคนทั้ง12ล้านคนนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เรามีผู้ประกันตนมาตรา33อยู่ 11.8 ล้านนะคะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่าในปีที่1ถึงปีที่5สมมุติท่านอายุ55ปี ท่านจะใช้เงินในส่วนที่ท่านออมไว้กรณีชราภาพกับส่วนที่นายจ้างด้วยนะไม่ใช่ของท่านอย่างเดียวหมดแล้วค่ะปีที่4กว่าๆพอปีที่5ปุ๊บ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างว่าท่านอายุ55 60เนี่ยตอนนี้คนยิ่งอายุยืนค่ะ
ค่ะ
10ยังแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะ
พอ60พออายุ61ท่านต้องไปใช้เงินจากกองทุนก็คือเป็นเงินของคนที่อยู่ในระบบที่อายุยังน้อยกว่าท่านที่ยังไม่เกษียณนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโดมิโนเป็นแบบนี้ก็เลยท่านมองว่าเนี่ยค่ะกองทุนชราภาพมันเป็นกองทุนของท่านจริงๆต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ให้ดี
ค่ะ
นะคะให้รอบคอบ
ว่ามันจำเป็นขนาดไหนในช่วงที่เราชราภาพในตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ถามท่านประกันสังคมจังหวัดต่อนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ที่ยื่นทะเบียนว่างงานไว้อะค่ะมี หลายๆท่านที่ถามเข้ามานะคะว่าเอ๊ะแบบนี้เราจะได้เงินตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย ที่เรียนเบื้องต้นนะคะถ้าประกบคู่กันได้2ส่วนแล้ว
ค่ะ
สำหรับส่วนไหนของบริษัทไหนที่ยังไม่ครบนะคะเจ้าหน้าที่ก็โทรตาม
ค่ะ
ให้2ส่วนประกบคู่กัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยรอจ่ายอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เรียบร้อยนะคะในวงเล็บว่าในส่วนที่เอกสารครบถ้วนสมบูรณ์แต่ตอนนี้เนี่ยแจ้งท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่เลยว่ากฎกระทรวงยังไม่ออกเรายังจ่ายตรงนี้ไม่ได้แต่ถามว่าอีกนานไหมก็ไม่น่าจะนานมากแล้วค่ะ
ค่ะ รออีกนิดนึง
พอกฎกระทรวงค่ะรออีกนิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้ยังจ่ายไม่ได้แต่ว่าท่านไหนที่เจ้าที่โทรตามไปว่าอันไหนไม่เรียบร้อยอะไรต่างๆก็คงจะได้รับเงินในส่วนที่เอกสารสมบูรณ์ก่อนในเบื้องต้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอกฎกระทรวงออกเรียบร้อยเราก็ดำเนินการจ่ายได้เลย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับส่วนที่ไม่เรียบร้อยก็ตามกันเรื่อยๆค่ะขาดตรงไหนขาดตรงไหน
ค่ะ
ก็จะรีบดำเนินการติดตามตรงนั้นนะคะ
ค่ะใกล้เต็มทนแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ถามมานะคะเอาละค่ะในช่วงท้ายท่านประกันสังคมจังหวัดฝากถึงพี่น้องผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงานเชิญค่ะ
ก็คงจะฝากทุกท่าน ในเรื่องของการเบิก กรณีอื่นๆนะคะ อย่างเมื่อกี้บอกว่ากรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยขอให้ท่านไปเข้าเว็บไซต์ นะคะแต่ว่าถ้าเป็นการเบิกกรณีอื่นๆซึ่งเรามีสิทธิประโยชน์อยู่หลายกรณีนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีคลอดบุตรกรณีเจ็บป่วยกรณีสงเคราะห์บุตรก็ตาม ฝากว่าขอให้ท่านส่งแบบมาทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับมาที่สำนักงานนะคะทำยังไงก็ได้ที่จะลดการ เจอหน้ากันพักหนึ่งนะคะช่วงระหว่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ ลงทะเบียนตอบรับตรงนี้เนี่ยท่านก็สามารถไปปริ้นแบบฟอร์มนะคะในเว็บไซต์เหมือนกันแบบฟอร์มที่ขอยื่นขอใช้สิทธิกรณีต่างๆนะคะแล้วก็ในนั้นจะมีบอกแล้วว่าเอกสารแนบใช้อะไรบ้างก็ส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนมาที่สำนักงาน นะคะกรณีที่2ท่านก็สามารถส่งโทรสารก็คือส่งแฟกซ์นั่นค่ะ แฟกซ์แบบขอรับประโยชน์ทดแทนแฟกซ์เอกสารต่างๆมาที่077อันนี้จะเบอร์แฟกซ์นะคะ
ค่ะ
288283จะเป็นเบอร์แฟกซ์ของ สำนักงานประกันสังคมสาขาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ถ้าเป็นสาขาเกาะสมุยเพราะว่าของสำนักงานเราจะมีสาขาอีกหนึ่งที่นะคะตรงนั้นจะดูแล
ค่ะ
อำเภอเกาะสมุยอำเภอเกาะพะงันและก็ดูแลกลุ่มเกาะเต่าด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นจะเป็นเบอร์โทรสารคือ077 420 698ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เบอร์โทรหมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็จะเป็น077
ค่ะ
289 194ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็273 841ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็282 283
ค่ะ
นะคะเรื่องว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยนี้ใช้ต่อ111ถึง115ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็1506ยังเป็นสายด่วนที่ ท่านสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงนะคะ
ค่ะทั้งหมดนี้คือข้อมูล ชัดเจนเลยนะคะจากท่านประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมารศรีใจรังษีมากมายเลยทีเดียวสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ค่ะค่ะก็ยินดีมากๆค่ะก็ขอบคุณทางรายการมากๆค่ะ
ค่ะขอบ ค่ะขอบ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมอยู่กับวิทยุ Smooth Plus 975 สุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็ Facebook Live ทางเพจ Smooth Plus 975 นะคะวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงานก็คือช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานจากสถานการณ์ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของ Covid-19 ซึ่งท่านประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้บอกเราเรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งคำถามจากทางบ้านที่เมื่อวานถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวทั้งเรื่องของมาตรา39มาตรา40กับมาตรการช่วยเหลือนะคะเรื่องราวของกรณีลาออกเองในช่วงนี้กับ 45% เป็นอย่างไรก็ตอบไปแล้วนะคะทุกคำตอบทุกคำถามมีคำตอบหมดเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถรีรันฟังอีกครั้งได้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งค่ะใจเย็นนิดนึงนะคะ เรื่องราวของการได้รับเงินจะได้รับเงินเมื่อไหร่ก็ท่านประกันสังคมจังหวัดก็บอกมาเรียบร้อยนะคะรอกฎกระทรวงอีกนิดเดียวค่ะอึดใจเดียวนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยค่ะเป็น เดินเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะคะ กับภาวะวิกฤต Covid-19 ในครั้งนี้นะคะ วิทยุ Smooth Plus ค่ะทางเพจของเราเดี๋ยวลาคุณแค่นี้ ส่วนทางวิทยุ FM 97.50 เดี๋ยวเราเจอกันต่อเรื่อยไปจนถึงเที่ยงเลยนะคะ ลาคุณทาง Facebook Live Page Smooth Plus 975 สวัสดีค่ะ
Smooth Plus 975.